สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ชนาธิปสรงกระสินธ์นักเตะทีมชาติไทยของคอนซาโดเรซัปโปโลแสดงทัศนะส่วนตัวว่า สำหรับทีมชาติไทยเหมาะกับการเล่นระบบกองหลังสามคนมากกว่าสี่คน ช้างศึกในยุคหลังเน้นใช้ระบบกองหลังสี่คนซึ่งเรื่องนี้ชนาธิปกล่าวไว้ในการให้สัมภาษณ์กับโค้ชธงธงชัยสุขโกกีโค้ชนครปฐมยูไนเต็ดใน YouTube ทีมชาติไทยสไตล์นิชิโนะ โค้ชธงนครปฐม เมื่อถูกถามถึงความเห็นดาวเตะจากคอนซาโดเรซัปโปโลกล่าวว่า ในความคิดของผมผมคิดว่าไทยน่าจะเหมาะกับหลังสามเพราะกองหลังไทยไม่เก่งการจะเล่นหลังสี่มันมีช่องเยอะและผมคิดว่าเรายังมีวินัยไม่พอแต่การเล่นหลังสามผมว่ามันมีตัวลิเบโรมีตัวชนมันช่วยกันได้อีกอย่างวิงแบ็กเราตอนนี้ก็มีพวกพลังม้าเยอะ ชนาธิปกล่าวต่อไปอีกว่าตอนนี้เล่นหลังสี่รู้สึกว่ายังมีการเคลื่อนไหวที่ช้าอยู่แต่ถ้าหลังสามเชื่อว่าจะช่วยกันเล่นได้และที่ผ่านมาก็โอเค แต่ก็แล้วแต่ทรัพยากรที่เรามีด้วยเพราะนักฟุตบอลแต่ละยุคจะมีสไตล์ไม่เหมือนกันอย่างโค้ชธงอยากจะเล่นระบบนี้ก็ต้องไปหานักฟุตบอลที่เล่นระบบนี้ได้นักฟุตบอลเรายังไม่ได้ครบเครื่องขนาดนั้นบางคนเล่นดีเล่นหนักแต่เซตบอลไม่ได้บางคนเซตบอลได้แต่เกมรับไม่ดีดังนั้นก็แล้วแต่ความเหมาะสมด้วยชนาธิปกล่าว ชาญณรงค์รับหนึ่งเดือนที่สเปนสุดท้าทายหวังได้เซ็นค้าแข้งหลังจากที่เจ้าหนึ่งชาญณรงค์พรหมศรีแก้วแนวรุกดาวรุ่งของชลบุรี เอฟ ซี ได้เดินทางไปฝึกซ้อมและทดสอบฝีเท้าที่สเปนกับสโมสรอัลกอร์กอนในศึกลาลิก้าสอง รวมถึงการฝึกพิเศษส่วนตัวกับเทรนเนอร์ที่สโมสรได้ส่งมาช่วยติวเข้มให้ ล่าสุดเจ้าหนึ่งได้ให้สัมภาษณ์ถึงช่วงเวลาหนึ่งเดือนในการไปใช้ชีวิตที่สเปนว่า หนึ่งเดือนสำหรับผมที่นี่มันเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างเลยครับ ทั้งสภาพร่างกายและจิตใจ เราต้องต่อสู้กับหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตความเป็นอยู่และเรื่องของการฝึกซ้อมมันเข้มข้นมากๆและมันก็ท้าทายกับเรามากๆครับ ผมคิดว่าการที่เราได้เจออะไรใหม่ๆมันก็เป็นความท้าทายที่ดีได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่ไม่เคยเจอ ทำให้ได้สัมผัสและรับรู้ได้เลยว่า ฟุตบอลระดับสูงฟุตบอลในระดับอาชีพที่สเปนมีอะไรมากมายที่เราต้องเรียนรู้และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เป้าหมายผมยังคงเหมือนเดิม อันดับแรกที่มาที่นี่ก็ทำให้เต็มที่ที่สุด หวังว่าจะเข้าตาสโมสรที่สเปนเพื่อโอกาสในการเล่นอาชีพ ต่อมาก็คงเป็นการได้เล่นที่นี่ ซึ่งผมหวังว่าจะเป็นการเดินทางอีกครั้ง ที่เราจะได้เจออะไรอีกเยอะคงสนุกและมันแน่ๆครับ สุดท้ายก็เหมือนเดิมฝากแฟนบอลชลบุรีและแฟนบอลชาวไทยให้ช่วยเชียร์ผมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมจะทำทุกวันให้เต็มที่และดีที่สุดขอบคุณครับ หลังจากฟุตบอลไทยลีกถูกเลื่อนการแข่งขันออกไปเป็นรอบที่สองของปีนี้และยังไม่แน่ชัดว่าจะสามารถเปิดฤดูกาลได้ตามกำหนดหรือไม่ จากเดิมช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี เอฟ ซี ตัดสินใจจะเก็บสุพรรณทองสงกัปตันคนสำคัญไว้ใช้งานกับทีมจบเลกแรก ซึ่งสุพรรณทองสงยังมีสัญญากับช้างศึกยุทธหัตถีถึงปลายปีนี้ แต่ล่าสุดจากการเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกออกไปทำให้สุพรรณบุรี เอฟ ซี จำเป็นต้องทบทวนในเรื่องนี้ใหม่ หากรอจนกระทั่งหมดสัญญาเท่ากับว่าสุพรรณบุรี เอฟ ซี แทบจะไม่ได้ใช้งานสุพรรณทองสงเลยและเขาก็จะสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวอีกด้วย ซึ่งตอนนี้มีทีมจากเคลีกในเกาหลีใต้ต้องการสุพรรณทองสงไปร่วมทีมในช่วงนี้โดยเขาได้รับความสนใจนับตั้งแต่ช่วงเกมคัดบอลโลกเอเชียที่ ยู เอ อี แล้ว รวมถึงหลายทีมยักษ์ใหญ่ในเมืองไทยต่างก็ต้องการเจ้าตัวไปร่วมทีมด้วยเช่นกัน สุดท้ายแล้วกัปตันเชนจะไปลุยต่างแดนหรือไม่เร็วๆนี้จะได้รู้กัน สื่อชื่อดังของอังกฤษอย่างเลสเตอร์เมอร์คิวรีบรรยายถึงฟอร์มการเล่นของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรแนวรุกชาวไทยที่ถูกลงสนามมาครั้งแรกกับเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่ ชื่นชมธนวัฒน์มีเทคนิคการเล่นโชว์ท่าสวยๆอยู่ตรงมุมธงแถมยังคอยช่วยโทมัสในการเล่นเกมรับอย่างเต็มกำลังแม้เขาจะมีรูปร่างที่เล็กก็ตาม เกมดังกล่าวธนวัฒน์ลงเล่นพร้อมกับนักเตะสตาร์ของทีมอย่างเจมี่วาร์ดี้ เคลิซี่อิเฮียนาโชก่อนที่จะเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ไปตัดสินจุดโทษเจ้าถิ่นเบอร์ตันอัลเบียนเอาชนะไปได้ สามหนึ่ง ซึ่งทั้งนี้ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลไทยและแฟนบอลต่างประเทศเป็นอย่างมากเขาจะลงสนามเกมปรีซีซั่นอีกสามแมตช์กับเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่ต่อจากนี้ หก สิ่งที่เห็นได้ชัดจากธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรในการเล่นเกมแรกกับเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่ ทำเอาเซอร์ไพรส์แฟนบอลไทยกันเลยทีเดียวเมื่อเบรนแดน ร็อดเจอร์ใส่ชื่อของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรแนวรุกทีมชาติไทยในรายชื่อกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่เกมเยือนเบอร์ตันอัลเบียนปรีซีซั่นนัดแรก โรเจอร์ส่งเจ้ากันลงสนามทันทีในช่วงเริ่มครึ่งหลังพร้อมกับสตาร์ดังของทีมอย่างเจมี่วาร์ดี้และเคริซี่อิเฮนาโช สี่สิบห้า นาทีของธนวัฒน์คาร์ดบอลของเขาแสดงให้เห็นได้ชัดมากถึงแม้จะตัวเล็กกว่าทีมคู่แข่งเบอร์ตันอัลเบียนก็ตาม หก สิ่งที่เห็นได้ชัดจากธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร หนึ่ง ยืนกลางรุกทั้งซ้ายขวาทำได้ยอดเยี่ยมไม่มียืนปักหลักวิ่งหาที่ว่างตลอดทำให้ทีมเชื่อมเกมได้ง่ายขึ้น สอง ทีมเล่นเกมรุกธนวัฒน์ใส่เต็มที่พอถึงจังหวะเกมรับก็ลงมาช่วยเกมรับทุกครั้ง สาม first touch บอกได้เลยว่าเนียนตาสุดๆจังหวะไหนก็จับได้ง่ายเล่นต่อได้สบายคลาสบอลอย่างแน่น สี่ เจอรุ่นใหญ่ก็ไม่มีเกรง เกมนี้ถูกส่งลงสนามพร้อมกับกองหน้ารุ่นใหญ่เจมี่วาร์ดี้ แนวรุกของไทยเราไม่ได้เกรงใจที่จะคอยส่งบอลให้ทุกครั้งธนวัฒน์ยึดที่ระบบยึดสไตล์หน้าที่ของตัวเองรอจังหวะที่เหมาะสมเท่านั้น ห้า การผ่านบอลรวดเร็วแม่นยำในแต่ละจังหวะสังเกตได้ว่าเขาคิดล่วงหน้าไว้แล้วก่อนที่จะเล่น หก ได้รับแรงสนับสนุนจากกองเชียร์เลสเตอร์ซิตี้ในสนามอย่างมากในช่วงจังหวะวอร์มทุกครั้งที่เขาวอร์มยิงจะได้รับเสียงปรบมือจากแฟนบอลบนอัฒจันทร์ ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับนักเตะไทยคนแรกที่จะลงสนามให้กับทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษชุดใหญ่อย่างเลสเตอร์ซิตี้พร้อมกับได้รับเลือกจากเบรนแดน โรเจอร์ให้ยิงจุดโทษเป็นคนแรกของทีมอีกด้วย น้องใหม่ไทยลีกเปิดตัวจอมถล่มตะข่ายชาวบราซิลร่วมทัพอย่างเป็นทางการ ด้านประธานสโมสรมั่นใจเข้ามาช่วยยกระดับทีมได้อย่างแน่นอน บิ๊กต้อมวัฒนาช่างเหลาประธานสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดร่วมถ่ายภาพเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับอิซันเปเรล่าเดเมโรดาวยิงบราซิเลียนวัย สามสิบเอ็ด ปีหลังจากพ้นการกักตัวตามมาตรการเดินทางมาจากต่างประเทศและลงซ้อมร่วมกับทีมอย่างเป็นทางการแล้ว ดาวยิงวัย สามสิบเอ็ด ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับสุโขทัย เอฟ ซี ในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยทำไป สิบ ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์แต่ก็ไม่สามารถช่วยทีมรอดพ้นจากการตกชั้นได้ก่อนจะแยกทางกันหลังจบฤดูกาลและกลายเป็นที่หมายปองของหลายทีม แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็เลือกย้ายมาล่าตะข่ายให้กับทัพจงอางพยองในการลุยลีกสูงสุดครั้งแรกของสโมสร สำหรับอิฟซันเมโลเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลอาชีพครั้งแรกในปี สองพันสิบ กับคราโตสโมสรในประเทศบราซิลต่อมาเดินทางในเส้นทางค้าแข่งกับอีกหลายทีมในบ้านเกิดอย่างโบอา อิตาปิเรนเซ่และโปติกัว ก่อนข้ามน้ำข้ามทะเลไปเสี่ยงโชคบนแผ่นดินยุโรปกับทีมในลีกประเทศกรีซกับสามสโมสรในระหว่างปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด และถล่มประตูได้อย่างมากมาย จากนั้นฤดูกาล สองพันสิบแปด ก็ย้ายไปร่วมทีมมาริติโมทีมดังในลีกสูงสุดของโปรตุเกส กระทั่งฤดูกาล สองพันสิบเก้า อิฟซันเมโลย้ายมาค้าแข้งในศึกไทยลีกกับสมุทรปราการซิตี้ลงสนาม ยี่สิบเก้า นัดซัดไป สิบห้า ประตู จากนั้นฤดูกาล สองพันยี่สิบ ก็มาอยู่กับสุโขทัย เอฟ ซี ทำผลงานไป สิบ ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์จากการเล่น ยี่สิบเจ็ด นัด ก่อนจะย้ายมาเป็นนักเตะคนใหม่ของทัพจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยวัฒนาช่างเหลาประธานสโมสรกล่าวว่า อิฟซันถือเป็นนักเตะที่หลายทีมต้องการตัวไปอยู่ด้วยเราก็เป็นหนึ่งในนั้น เขามีความสามารถมีผลงานที่ดีเยี่ยมในไทยลีก เขาทำประตูได้ สิบห้า ประตูในปีแรกและทำอีก สิบ ประตูในปีถัดมา จากการทำประตูหลัก สิบ ประตูต่อฤดูกาลในไทยลีกถือว่าไม่ธรรมดา ซึ่งโค้ชคาร์ลอสร่วมกันปรึกษาและแนะนำว่าเขาจะสามารถช่วยทีมเราได้เป็นอย่างดี มัสแคทจัดหนักรายแรกผนึกกำลังธีราทร สโมสรโยโกฮาม่าเอฟรินอสต้นสังกัดของธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยที่นำโดยกุนซือคนใหม่เควินมัสแคท ได้ประกาศคว้าตัวเคนยุซูกิโมโตะกองหน้าของอุระวะเรดไดมอนด์เข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการแล้ว โดยดีลนี้ถือเป็นการเจรจาแบบเร่งด่วนเป็นการเซ็นสัญญายืมตัวหกเดือนเพื่อเข้ามาแทนเอโดไอโนวูกองหน้าตัวเก่งที่ย้ายสู่ลีกฝรั่งเศส